คือจีซูเนี่ยติด อ่า เขาบอกว่ามีอาการ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ แล้วก็มีการตรวจ แล้วก็ยืนยันว่า เออ ติดเชื้อโควิดเนี่ยในวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องก็ต้องพักผ่อนเนาะนะคะเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีแค่สามสาวเท่านั้นก็คือเจนนี่นะคะ
อืม
โรเซ่ แล้วก็ลิซ่าเนาะนะคะ
อืม
อันนี้ก็โอ้โหชาวญี่ปุ่นก็น่าจะเสียอกเสียใจอยู่นะ แต่ว่าก็เนาะ
ค่ะ
มัน มันป่วยกันได้ <chuckles> ไม่สบายกันได้นะคะ
อืม นะคะก็มี
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้
ใช่ก็มีประกาศนะคะจาก วาย จี Entertainment นะ
ค่ะ
เรื่องของผลตรวจโควิด
ค่ะ ใช
สิบเก้า ขอ่งจีซูนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนาเมื่อวานนี้เป็นบวกนะ
ค่ะ
นะคะ ก็บอกว่าจีซูเนี่ยลองตรวจด้วยตนเองแล้วนะ
อืม
ในวันที่ สามสิบ พฤษภา เนื่องจากว่ามีอาการหวัดนะคะ
ค่ะ
ไข้หวัดแต่ได้ผลเป็นลบ
อืม
จากนั้นก็เลยทำการตรวจซ้ำแล้วก็ทราบผลเป็นบวกในเวลาต่อมานะคะจีซูเนี่ยเขาก็อยากจะขึ้นแสดงนะคุณ
ค่ะ โอ
แล้วก็อยากจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆที่รอมาเนิ่นนานนะ
้
แต่ก็ตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วมในคอนเสิร์ตเพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าคือในคอนเสิร์ตเนี่ยคนเยอะจริงๆนะคะอืม
อืมใช่เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ต BORN PINK ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ สามถึงสี่
ค่ะ
มิถุนายนนี้ที่โอซาก้านะ
อืม
ก็จะมีเพียง สาม member ที่เข้าร่วมก็คือเจนนี่ โรเซ่ แล้วก็
ลิซ่านะคะอุ๊ย
ลิซ่านะคะ